อ่ะวันนี้มาอยู่กับพี่เลาะเกษตรอีสานนะครับมาแอบดูชุดเลี้ยงนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างพี่เลาะก็ขนออกมาให้ดูเลยนะครับ จะเป็นชุดสี่ทวินเป็นหลักเลยใช่ไหมครับพี่เลาะนี่นะครับสี่ทวินตัวนี้นะครับ มีสี่ตัวที่เป็นเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ ตัวนี้บำรุงเลือดสองพันเจ็ดตัวนี้นะครับ เป็นตัวบำรุงกำลังกล้ามเนื้อนี่ระบบภายในนะครับ ป้องกันอาการเป็นขี้ต๊อกเนี่ยตัวนี้ดีมากๆนะบำรุงข้อเส้นเอ็นนะครับ
เขียวช้ำใน
แล้วก็ 926 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงกำลังระยะสั้นนะ ตัวนี้นะครับพูดให้ฟังก่อนเป็นตัวบำรุงกำลังแล้วก็สมุนไพร 80 ชนิดนะครับ แต่ตัวเนี้ยพี่เลาะใช้ยังไงครับรือเลี้ยงตอนเช้าอย่างเดียว
เลี้ยงตอนเช้าเลี้ยงพวกชนชนแพ
อย่างละเม็ด
อย่างละเม็ดครับ
อย่างละเม็ดเลี้ยงเป็นชุดหลักเลยใช่ไหม
ชุดหลักครับ
ชุดหลักเลย แล้วตัวเสริมอะครับพี่เลาะ
ก็จะมีสองตัวนี้ครับ
สองตัวนี้นี่ให้พี่เลาะถือก่อนให้พี่เลาะอธิบายให้ฟังว่าสองตัวเนี้ยพี่เลาะให้กินไงครับ
ให้กินตอนเย็นครับ
ตอนเย็นนะครับ ตัวนี้พี่เลาะบอกว่าเนี่ยรสหอมดีมากนะ
ตัวนี้
รสหอมดีมากนะครับซีแปด
นี่ก็สูงสุดดีครับ
นี่นะครับ
จะให้กินอยู่เจ็ดวันสุดท้าย
เจ็ด
เจ็ดอาทิตย์สุดท้าย
อันนี้สุดท้ายจะกินพีห้าพันแต่ตัวนี้จะกินตอนเย็น
ครับตอนเย็น
ก่อนนอนก่อนปิดมุ้งนี่นะครับ ดีมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขายไม่ได้เลยคือ
ก็ฉีดฉีด
ที่เราบอก
ฉีดฉีดตอนเลี้ยง
ที่เราบอกขายไม่ได้นะ ตัวไม่เกียรตัวนี้นะครับ
ฉีดทุกตัวไหมครับ
ฉีดพวกที่เลี้ยงครับเลี้ยงชน
เลี้ยงชนพร้อมจะออกไปชนเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อาทิตย์ละสองครั้ง
ที่ละสองครั้ง
อืม
อืม
พี่ล้อทำพันธุ์พ่อพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ไหมเพาะด้วยไหมครับ
ทำครับ
ตัวเนี้ยฉีดได้นะครับ ใช้ฉีดได้
อ๋อครับไม่ค่อยได้ฉีดจะฉีดพวกเลี้ยง
นี่
นี่นะครับ
ลองดูใช้ฉีดได้
สูตรเลี้ยงของเกษตรอีสานครับ
นี่ครับ สุดยอดนะครับมีนี่เลย
เสียเลาะ
ตามนี้เลยเดี๋ยวผมถือให้ดูนะครับ แล้วก็อีกสองขวด นี่สองกระปุกนี้นี่นะครับ สุด นี่ชุดเลี้ยงสี่ทวินครับผม.